เห็ดไปเอาจากขอนเนี่ยข้างบ้านนะ นี่จะให้ดูของแท้บัดนี้ อุ้ย ซอกอีกแล้ว ซอก มันคือเกิดว่าเมื่อวานมาเดินดูแล้วนะ เย็นๆ ด้วยซ้ำเมื่อวานนี้ ลงคลิปไปนะเนาะ ปาดพุ้นพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ออกนำซ่องนำหลืบพุ้นน่ะ ออกนำหลืบขอนไม้น่ะ โอ้ย เยอะมากเลย ปาด ขอบคุณมากๆ เลย ขอบคุณพระเจ้า โอ้ย พุ้นน่ะ งามคักพี่น้อง ปาด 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 เพราะว่าที่ตกใจเพราะอะไรรู้ไหม เมื่อวานมาแล้ว มันยังไม่เกิด พอข้ามคืนเท่านั้นแหละ เคยเห็นแล้ว เคยช็อกแล้วสามครั้ง ก็ยังจะช็อกอีกนะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องนี้อะ เกี่ยวกับแบบว่าเราเพิ่งจะสำรวจไป เมื่อตอนเย็น พอตอนรุ่งเช้ามันจะผุดขึ้นมาอย่างนี้เลย มันก็โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ คือสิดีคักแท้ เฮ็ดให้แต่ข่อยช็อกวะ ช็อกแล้วช็อกอีกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หลายคัก มาส่องเห็ด ส่องเห็ด ส่องเห็ด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เว้ย ดอกงามโพด งามโพดดอกพี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิอ้อมไปกัน อ้อมโพนไปหั่นกัน เห็ดที่ข่อยมักซ้ำเด้พี่น้อง เห็ดนางรมพี่น้อง คือเห็ดขอนขาวบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าหั่นบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันเป็นเห็ดนางรม เห็ดนางรม โอ้โห ได้ฮ้องอีกแล้วนี่ เขาเพิ่งจะโผล่เนาะ ยังได้ถ่ายคลิปอีกสองสามคลิปพุ้นละก็สิได้เก็บพี่น้อง เพราะมันยังไม่โต มันโผล่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่โต เพราะพรุ่งนี้มันก็จะโตทีนี้ แล้วเราก็จะไม่เก็บอีกนะ พรุ่งนี้เราจะเก็บวันต่อไป เพราะว่าให้เขาโตเต็มที่ เขาสิได้เพิ่มขึ้นนะพี่น้อง ไปเอาขอนข้างบ้านก็เต็มเลยเมื่อกี้นี่ แล้วมาเจอนี่อีก ช็อกหนึ่ง ช็อกสอง ช็อกสาม <laughs> ช็อกสามไปเลย โอ้เนาะ อีหยังล่ะเห็ดนี่ โอ้ เห็ดอีหยังล่ะนี่ ดอกอันนี้ขึ้น พี่น้อง อ่อนซ้อนคัก ดอกน้อยๆ บานเพอเวอร์เพเวขึ้น เนาะ มันพ้นตอเนาะ มันพ้นตอยุบยิบยุบยิบยุบยิบขึ้นนั่น อ่ะ มาดูตรงนี้สิ นี่ ขอนนี้เคยเกิดขึ้นนี่ เออ รอบนี้ไม่มีเว้ย รอบนี้ยังไม่ขึ้น ก็ผลัดกันขึ้น ใช่ไหมจ๊ะ ผลัดกันขึ้น โอ้ เฮ็ดให้ข้อยตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> เออ ดีดี อุตส่าห์เว้าถึงว่าคลิปที่แล้วนี่ว่า โอ้ เราจะอยู่หรือเราจะไป เราจะขายเนาะ แต่ทีนี้คือเสียดายเห็ดขอนเถอะเนาะ แต่ทีนี้จากเขาก็เลยเนาะ ก็ไม่ได้ว่าง่ายๆหรอกพี่น้อง ก็เป็นการโครงการเฉยๆว่า จะขายบ้านขายอีหยังนี่ เพราะว่ามันก็อีกนานอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่แกไม่ได้เกษียณ แกไปทำงานทุกวัน ไม่มีเวลาบูรณะบ้าน ถ้าเกิดแกอยู่บ้านเฉยๆ เออ รีบทำรีบขาย เออ ได้แบบนั้น แต่ว่านี่แกทำงาน มันก็เลยกลายเป็นโครงการเฉยๆ โอ้โห สิได้กินขอนอยู่นี่ ขอนนี่แหละ พยายามจะกึ่งไปตรงโน้น สิกึ่งไปตรงนั้นนะ เข็นไปตรงโน้นนะ ลาก แต่ว่ามันหนัก ก็เลยบอกพ่อใหญ่ เจ้าอย่าอันนั้นของข้อยเด้อ เจ้าอย่าตัดเป็นชิ้นส่วนได้ ฉันจะหาไม่เจอ ว่าซั่นเนาะ เออ อุ้ย สงสัยต้องมาตัดต้นไม้ซะแล้ววันนี้ นี่จะตัดต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็จะเข็นอันนี้ไป เข็นขอนนี่ สิไปหลืบตรงนั้นนะพี่น้อง จะไปตรงนั้น คลิปใดคลิปใดก็พาเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง ยังไม่เก็บเขานะ เพราะเขายังเล็กอยู่เด้อ เขายังเล็กอยู่เนาะ เราดีใจที่เราเจอคุณ คนน่ะ ก็สมกันไป เราจะ <laughs> คนน่ะ โอ้ แดดส่องมาหม่องนี่ คือจังแสงจากพระเจ้านี่พี่น้องละ <laughs> เพ้อฝันไปอีกแล้วข่อยเนี่ย เออ เว้าอยู่ผู้เดียว พุ้นน่ะ เอ้ย แดดส่อแสงมา พุ้นน่ะ ส่องกระทบ ส่องกระทบเห็ด เอ้ย วันนี้ก็ได้เต็มกะละมังอยู่ดอก เพราะว่าตะกร้ามันก้นลึกนะพี่น้องนะ ได้เยอะอยู่วันนี้ เดี๋ยวก็จะเข้าตู้เย็นไว้อีก เรายังไม่กิน เก็บไว้หลายๆ โอ้ย พุ้นนะ เจ้าก็พ่นออกมาอีกแล้วเนาะ พุ้นนะ พ่นต่อตะเปาะตะแปะออกมา แล้วพี่น้องสังเกตนะ นี่นี่นี่ กระดุกกระดิกขึ้นมาเนี่ย เออ พุ้นนะ อ้าว พุ้นนะ พุ้นน่ะ แซมรูกันขึ้นมา แซมรู ดีคัก ต้นมันยังไม่ผุนะ เพราะว่าเราไม่สามารถตัดได้เลย ต้นมันยังไม่ผุเท่าไหร่นะไม้นี่ แต่มันอาจจะตายหลายปีแล้วล่ะ แกะออกมาสิ โอ้ย เห็ด สงสารเห็ดอ่ะ แกะเปลือกไม้ออก เพราะว่าตรงโน้นมันไม่มีเปลือก มันก็ยังขึ้นนะ บนต้นไม้ที่มันแห้งๆนะ มันก็มีนะ แต่ว่าเราเอาไม่ถึงหรอก มันจะมีช่อเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันสูงมาก เออ มันคือแตกแนวนั้นฮะ เออ อันนี้จะเป็นเห็ดอีหยังนี่ เห็ดเหมือนกาบหอยสวยๆดอกนี่ ตอนที่เขาอ่อนๆสวยมากเลยนะ อันนี้เขาแก่แล้ว เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหม่องโพ้น มันจะมีอีกไหม ตรงโน้นดูสิ ดูไปแล้วก็คุยไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ พูดพากย์ไปนำหั้นนะพี่น้อง <laughs> หมากะฮ้องนำอยู่เด้ อยู่หมา มันหันมานำเฮาบ่ได้ดอก มันอันตรายในป่า ไม่รู้เขาจะเจออะไรเนาะ เขาเป็นหมาเขาได้กินเขาก็สิดมดุดไปทั่วหั้นนะ เราก็ไม่ปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงเรา เราก็ไม่ให้เขาเข้ามา <sighs> มีบ่หม่องนี้เนาะ เคยมี เมื่อวานเก็บไปแล้วกำบักใหญ่หนึ่งอยู่นี่ เราจะเดินไปดูตรงนั้นสักหน่อยดีไหม ต้องคอยระวังนะ เราเข้าป่าพี่น้อง เราเข้าป่านี่ก็ ส่วนมากข่อยสิเข้าป่ายามมื้อแลงเด้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เข้ายามมื้อแลง ลอยหมาเข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ มันยังไม่มาหรอกหมา เอ้ย ไอ้นั่นนะ ปล่อยมันไว้นั่นแหละ ส่องเข้าไป อันมือกล้องอยู่ทางหนึ่ง มืออยู่ ตาอยู่ทางหนึ่งเด้พี่น้อง ตาข่อยเบิดไป ตาเราก็ส่องไปเรื่อยเนาะ ตาก็สำแลมไปเรื่อย <laughs> ตาสอดส่องสำแลม นี่ไม่เห็นนะ ตรงนี้นะเราจะมาเอาตอนตุลา นี่เห็ดมันจะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เห็ดมันจะขึ้นตุลา เห็ดนางรม จำได้เลยขอนนี่นะ จะขึ้นเดือนตุลา แล้วก็มาส่องเบิ่ง เป็นแต่มีเห็ดนางรมเนาะ ขอนบักใหญ่บักมี่มันก็บ่มี มันถ้าเกิดเดือนตุลาติฮะ หกๆ แนวนี้บ่ บ่ได้ย้านเด้อข่อย ถ้าแม่นเห็ดออกมา แล่นตำโลด ต่างว่าขาวออกลากอยู่นี่เนาะ มันก็หกเนาะพี่น้องเนาะ